เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบมั้งเดี๋ยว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 ค่อยถ่ายให้ดูแล้วกัน
เจ็ดสิบก็มีดิ ถ้าเจ็ดสิบ
อยู่ตรงไหนวะ
พี เอส
เดี๋ยวดูเพื่อน
ช่างมันเถอะเดี๋ยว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 ค่อยออกไปถ่ายให้
ข้างบน นึกกันตรงไหนวะ อ๋อนึกออกแล้ว โอเค
ห้องตัวนั้นไงครับ
ได้ได้นึกออกแล้วครับขอบคุณครับ
ห้องที่มันอยู่ถัดจากห้องที่มีรูปปั้น
อ่าอ่า
เฮ้
ใช่ไหม
ด่านนี้ไม่ไม่ชอบมันเป็นยาก
<laughs> ด่านนี้
หนูไม่เคยจำด่านได้เลยพี่มิว
<laughs> วันนั้น วันนั้นเจอด่านนี้สามตาติด
เออทำตาติดสยองขวัญมากน้องแฮมก็อยู่มั้งตอนนั้นนะ
<laughs> ใช่ คุณยูกิอยู่ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด
โอ้โหสยองมาก
Protect the bombs.
ขนลุกเลยใช่ฮะใช่
สามแมช
อ๋อด่านนี้นี่เอง
ใครเซตห้องนี้ก็เซตไปเลยครับเซตไม่เป็น
อ๋อเราไม่ได้เอาอันนั้นมาเนี่ย ติดตัว แย่แล้ว ทำด้วยติดตัว
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
เก็บใจไว้ในเธอ ก็ไม่เจอ
Ten seconds to insertion.
เอ้ย
Five seconds left.
ไม่จะเจอบาว่า
มา อีกรอบหนึ่งเร็ว
Op four has located a bomb.
เดี๋ยวพี่เจาะได้ไหมเดี๋ยว เออเจาะได้
Here's a forgive me not.
เออ ทำไมเจาะไม่ได้อะเดี๋ยว ไม่เจาะไม่ได้
เร็ว
อ๋อเราต่อยแรงกว่านะ
เอาเขาเข้ามาแล้วนะเอชเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้ว อุ้ย
เอ้าเอ้า
โอ้โหโดนเท่าไหร่ โอ้สวยครับน้องแฮม
แอชมาบันได
เข้ามาพี่เข้ามาเมื่อไหร่
แอดเร็วมากอ่ะ
แอชมาบันได
ใช่ใช่แอดเร็วมาก
เอาไปเลยค่ะ
พี่เขามีกี่ขาเขามาไวอุดโอ้โห
ไม่ไม่เจอเลย
เชือดเลยเชือดเชือดเพื่อนเชือดเพื่อนเชือดเพื่อนเชือด
ไม่กี่ครับ
หนูนะ
อ่าเป็นขาด
เพื่อนเชือดเพื่อนเชือด โอเค
เพื่อนเราเจ็บ
เพื่อนน่าจะเจอทวิชอีกตัวนึง
เท่ากับมีหนึ่ง หนึ่งสาม
เฮ้ยแล้วหนูก่อน เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ถามจริงนะ แอชมีกี่ขา
All friendlies have been neutralized.
แอชวิ่งสามไง
พี่มาเร็วเกิน
แอชวิ่งสาม
แสดงว่าเขาทำเขาเขาชำนาญด่านนี้เนี่ยเขาเขาวิ่งจากบันไดแน่เลย
ใช่ใช่มาจากบันได
เขาอาศัยความไว
หนู
อันที่ต้องเล่น
หนูหนูหนูใจโง่อ่ะ
คับคานแล้วครับ โอ้ยไม่หรอกครับจังหวะจังหวะเขามาเร็ว
แต่บันไดนั้น
ก็เลยมัน
บันไดนั้นหนูปาแกดเจ็ตไว้แสดงว่าเขาเห็น
เพลงบอก
ผมน้องแฮมทันเพลงนี้ด้วยเหรอ ทันเพลงเสกโลโซด้วยฮะ
เดี๋ยวนี้เขาฟังกันทุกยุคสมัยแล้วพี่เท
หนูก็ไปเรื่อยอะพี่
<laughs>
อุ้ยเมื่อวาน
ผมนึกว่าทัน
วันก่อนวันก่อนหนูไปเซเว่น
Protect the bombs.
แล้วหนูเจอจักรยานสีแดงอะแล้วหนูไปร้องเพลงจักรยานสีแดงในเซเว่น
เออสีแดง
<laughs>
เขามาจากบันไดนี้
ก็ได้ครับ
เนี่ย
โอเค
เธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เพราะว่าถ้ามาจากบันไดนี้มันต้อง มันต้องโดนแกดเจ็ตหนู แต่เขาไม่โดน
พี่วางพี่วาง
หรือเปล่า ใช่สิ
Ten seconds remaining.
หนูโดนหลอยหลอยวะหนู โดน
Down to five seconds.
No time to waste. เธอจะไปด้วยกันขี่ไป
Increase surveillance on bombs. Op four has the defuser.
จักรยานสีแดงปิดหมดไม่สนลูกใคร
Op four located a bomb.
อืม
Protect it.
โอเคสวยครับ ปิดปิด อ่ะเดี๋ยว
มาทางนี้ใช่ไหมเอ่ย
ฮะ เราโดนขัง
เอ้า เอ้า
เดี๋ยวพี่น้องโอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วแอดมาอีกแล้วแฮมแฮมระวังน้องแฮมข้างขวามือประตูน้องแฮม
วิว นั่นไง
เขามาเร็วอีกแล้ว
ไหนอะ
สวยสวย
ประตูที่น้องแฮมงัดเมื่อกี้นะประตูที่น้องแฮมปิดเมื่อกี้นะ
แป๊บนึงนะ
อ่า
แอเจ็บ
Your location has been compromised.
ระวังนั้นมาหลายทาง
แอส
Op four, last stop standing.
แสดงว่า มีคนอยู่ข้างนอกแล้ว
หน้าต่างหน้าต่างมีหน้าต่างมีหน้าต่างหน้าต่างหน้าหนูเลย
จบแฮมแฮม
ไม่เล่นโดนอยู่อะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใจ
ตกใจ
ขอโทษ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 
แล้วเขาวิ่งพรวดมาเลยนะพี่ยังเห็นพี่ก็ตกใจพี่เลย
แล้วหนูไม่สามารถล็อกฝั่งนู้นได้
อืม
อืม
หายเงิบ
พี่
เพื่อนตุยแล้วปิดได้
มึงทุบกูก็ปิดใหม่ไป มึงทุบใช่ไหมกูปิดใหม่
<laughs> น้องแฮมเล่นแคท
บันไดแฮมแฮมระวัง
ด็อกเตอร์
ใจว่าสิบอทิมกัน นั่น ขยันพังเนาะ
ที่
หนูโดน spot อีกแล้วแสดงว่ามีมีโดรนอยู่ข้างใน
น่าจะอยู่ เหลือตัวเดียว ระวังเคมอนะ
เอ้าโดนมันเอ้านี่ไงโดน
หนูไม่ออกไปให้มันสอยหัวหนูละ
โอ้เก่งมาก
Hostiles eliminated.
เก่งมาก scope นี้เล่นได้นี่เก่งนะเล่นยากนะพี่พี่เล่น scope น้อง
เอส ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ฮะ
โหเล่น scope นี้
แฮมแล้ว
scope เดียวเลยพี่เทน
จริงเหรอเล่นยากเล่นแบบ
ใช่ค่ะแฮมแฮมเล่น scope นี้
ยาก
scope เดียว
เก่งมากเลย
โหเล่นอันนี้กับโฮโล
เขาเก่งเกินไป
ที่หนูเล่นได้
เดี๋ยวพี่เล่นนี่ดีกว่า ขายอิ
แต่โฮโลหนูยิงแล้วหนูแบบยิงไกลอ่ะแต่ไม่โดน
ต้องระวังเขาเจาะทาง
เก่งครับเก่งมากเมื่อกี้
ฝั่ง
พี่เคยลองแล้วเล่นยากเหมือนกันไม่ชิน
หนูเล่น scope พี่มิวไม่ได้ อันจิ๋วจิ๋วอ่ะ
<laughs>
หนูรู้สึกว่าปืนมันไปไวเกินอะ
มันแล้วแต่ตัวไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่แล้วแบบบางคนบางคนบางคนชอบ
หนูชิน
Secure the
กด
เมาส์
bombs.
ค้างคนเข้าสเปรย์อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูชินเมาส์ช้า เพราะว่าหนูอะ หนูติดสะบัดมือจากวาโลอะมันต้องสะบัดแบบปุ๊บปุ๊บไง เวลาแบบเล่นเมาส์เร็วมันก็
เล่นเมาส์เร็วอะ เล่นเมาส์เร็วกว่าแฮมแฮมแต่ว่าดูเหมือนไม่เร็ว
แล้วแต่คนถนัด
เพราะว่าไม่ค่อยสะบัดข้อมือ
เอ้ยยิงโดนไม่ โดน
Op four has located a bomb.
ยิงโดรน ไม่โดนโดนเลย
Be ready for assault. Down to ten seconds.
นี้ของไบแอชก็
Five seconds.
เดี๋ยว ขอหนูเข้าแป๊บนึงนะเมย์ให้
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
อืม
เร
ถ้าเขาเจาะมาปั้ง ปั้งถ้าเข้าก็คือต้องเข้า
เอา
เมาลิกเมาลิกมาครับ
มาแล้ว
อะ มาใกล้
ตรงนี้เจาะนะ
ใช่ใช่ใช่เมาลิกก็จะ ระวังเคมอด้วยนะเดินใกล้
เว้ยตูดใครมันบังน่ะ
ๆมีมีโอสะมีโอสะหน้าหนู โอซาอีกตัวหนึ่งครับหน้าหนู
ตรงไหน มองลิกอยู่นี่
เมาลิกหายนะเมาลิกหายไปแล้ว
มาบริกอยู่ฝั่งนี้ครับมาบริกอยู่หน้าต่าง
อืม
เฮ้ยมาช่วยด้วยหนู ช่วยหนูด้วย โอสะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรง
หลีกรูนะ
รอจังหวะเขาโยกขึ้นที่ฉันจะยิง
เหมือนเขาน่าจะลง หนูได้ยินเสียงเขาครวญคราง
Op four, last operator standing.
โอ้ยโดน
อยู่ไหน
โอ้สวยครับ
Op four eliminated.
สวย
Mission successful.
เดินอ้อมด้วยโหดมาก
โตอะ
แสดงน้องมิวชำนาญแผนที่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาพี่เจนนี่งงเต็กเลยนะเมื่อกี้
<laughs> หน
เมื่อกี้หูนูได้ยินเสียงเขาครวญคราง
แสดงว่าเขาน็อกเหรอเขาน็อกเหรอ
ใช่เขาเนาะ
ว้า
หนูเลยแบบออกไป
ว
มีบีฟ
หนูคิดว่าน่าจะห้องแรกเราแต่โหหนูอยากเล่นเอสนะแต่หนูคุมปืนเอสไม่ได้อะ
แอบลองดูครับลองดูเดี๋ยวหัดทำไปก่อนว่าเดี๋ยวเก่ง
เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
แต่หนูเล่นทีไรหนูตุยตลอดเลย
สนุกสนุกนะฮะ เราไม่ต้องซีเรียส
หนูคุมปืน
โอ้น้อง ฟลิกด้วยเหรอ
เอสไม่ค่อยได้
พี่อยากเล่นเป็นเหมือนกันนะเล่นยาก พี่เจาะทีไรพี่ตุยทุกทีเลยเจาะเองตุยเอง
คนอะไรอะ
ใช่ไหม
เจาะยากนะมันแบบ
หนูว่าเจาะแล้วตุย
เกมหมา
We need to
ใช่
ใช่ครับ
locate a bomb.
มันมีวิธีเจาะ
ทำไมเขาถึงเรียกเกมนี้ว่าเกมหมากันครับ
ไม่แน่ใจ
เพราะว่า <laughs>
มีวิกเกลครับ มีวิกเกลนะ เขาเดินลงมาข้างล่างเมื่อกี้
พี่พี่ตามน้องเข้ามาทางนี้ พี่ไปไม่ถูก
หนูไม่จำทางไม่ค่อยได้พี่เทนอย่าตามหนูเลย
มีคับขันครับ มีวิกเกลมีคับขัน
ไม่รู้ตามไปแล้ว
Drone has located a bomb.
ต้อง ตามพี่มิวหนู จำเก่งๆอะหนูหนูอะจำไม่ค่อยได้
เจอแล้วเจอแล้ว เจนน่ะหลงเหมือนกัน
Ten seconds.
โอเคครับคาด
เอา สุดท้ายคับขันนะ
Insertion in five seconds.
อ่าอ๋อจะเปลี่ยนเป็นแทชเชอร์ไม่ทัน
อะไร อะไม่ เต็มครับ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่มี หนุ่มเต็มที่ทำไงเนี่ย ตอนนี้ว่างอยู่ตั้งสอง
You must recover the defuser. The defuser
สนใจ ครับ
ใครเก็บของได้
is now secure.
สนใจไหม แต่ว่าช่องนี้เป็นช่องมิจฉาชีพนิดหน่อย
<laughs>
<laughs>
มิตรภาพ
เป็นช่องมิตรภาพที่ดี
นี่
เขาเข้าไปทางบันได วิโอ อู้ ตายแล้วช่วยด้วย รถ
เดี๋ยวรับ แล้วชุบแล้วชุบแล้ว ขอแค่บอกฮะ
มี ออเปอเรเตอร์ออกมาอีกหนึ่งตัว
You have dropped the defuser.
โอ้ยหืม
อืมเราเราก็เล่นไม่เก่งคือ
กล้าเล่นมากเลยคนข้างนอก
ไม่ได้ไม่เก่งที่ไหน มันสภาพจริงเราก็ทำงานเหมือนกัน สวย ล้างล้าง
Friendly, last operator standing.
โอเค
We have been eliminated.
เอาใหม่เอาใหม่ ใจร่มกันได้นะครับ
สวยค่ะ หนูชอบพูดสวยเวลาเพื่อนตายมากเลยพี่เทนไม่รู้เป็นไร
อืม
ปกติเขาแบบจะสวยเวลาเพื่อนยิงได้ใช่ไหมหนู
นะ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เขาน่าจะปิดแฟลชต่ำไปหน่อย
เธอไม่กินจริงๆเหรอคะ แบ่งเขากินได้นะเขาหิวแล้วอ่ะ
พี่เทนว่าเขาจะไปห้องไหน ไปห้องสองเหมือนเราเมื่อกี้
ฉันว่าห้องห้องชั้นสอง
เธอแกะเร็วเขาขอกินสองคำ
แต่ว่าพี่กลัวเขาคอนพีค ใช่ไหมพวกอะไรนะ ที่เขาว่าออกไปยิงอ่ะพี่ก็เลยเอาไลออนมา
แกะเร็วไม่หิว
อืมเราต้องไปเจาะฝั่ง
Need to use your drone to locate a bomb.
ฝั่งที่เขาเจาะตรงนั้นก็ได้ เราไปเล่นตัวฝั่งนั้นก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหนูเอา
ได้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 พี่ตาม ตามมา
ได้มาหรือว่าจะเอาเป็นเทอร์ไมต์เดี๋ยวหนูเอาเทอร์ไมต์มา
อ๋อ ในระหว่างที่ในทีม
ตรงนั้น
เทอร์ไมต์น่าจะไอ้นี่
คุยแผนกันนะครับสิ่งที่ผมคิดในหัวก็คือ
พี่ไทเทอร์
ข้าว
<laughs> ไม่เป็นไรครับ อันนี้แบบโหย
Be advised your drone has located a bomb.
ปกติเราไม่เล่นจริงจัง กันนะ
เฮ้ย
อ๋อเราเรื่องของเราเล่นสนุกสนุก
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
ว่าล่ะ
เก็บเงินแค่ครั้ง
โอ้
ถึงเก้าจะที่ไหน
ข้าวที่ไหน
Insertion in ten seconds.
ร้องเพลงเพลงนี้ต่อด้วย
มันมีนำพี่เจน เล่นนะ
Five seconds.
สละไอใช่ไหม
เรื่องของไม่ถูก
โอ้ย จะคอยจะคอยเธอมา
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
อ๋อหนูหนูมีดีฟิลหรือดีดีฟิลพี่
เอาทิ้งทิ้งไว้พี่ก็ได้ทิ้งไว้พี่ก็ได้จะได้ไม่ต้องถือ
เฮ้ย
ทิ้งไว้ก็ได้
แต่หนูอะถือได้หนูไม่ซี
ทำไม ตัวนี้หนูเล่นโฮโลวะเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน
ให้หนูเดิน ให้หนูเดินค่ะ ระวังวอลแคลี่ออกมานะ
โอ้เลยมา
ระวังระวังเออใช่ระวังเขาออก
ตรงนั้น
เออเข้าใจ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วจริงด้วย ยังไม่ทันทิ้งเลย
สวย พี่
คนละตัวนะหมดเวลลี่ไม่ตุยนะ
พี่เทนไปแล้ว
ใช่ใช่พี่เจนโดนคนแรกเลย
พี่เทน
ไปตาหวังเลยไปตาหวังเลยเมื่อกี้นะ
มาดูมือใหม่หัดเล่นนะคะ
โอ้ยเขาอยู่ในห้อง
อ้าว แต่เคาน์เตอร์แคนดี้โดนได้ไง
ข้างขวาสุดเลยครับน้องน้องมิ้วระวังนะ
เขาเจาะรูไว้
นั่นแหละเขายืนอยู่เมื่อกี้นะระวังเขายืนอยู่ระวังระวังตรงนั้น
แล้วหนูก็ตาถั่ว
นี่หรอ
หิว
ไม่ไม่เขาเขาเขาซ่อนหลังข้างหลังระวังนะอ่าเมื่อกี้เนี่ย อ่ะมีกล้องเห็นปะมีกล้อง
อ๋อเขามีกล้อง เขามีกล้องบ่อยไปเลยครับเราเราไหวแล้ว
อืม
โอ้โห เอ้ยสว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 ย
ต้องเจาะข้างซ้ายเจาะซ้ายได้
หนูเอาเธอไม้มานะ ได้ได้
ใช่เจาะข้างซ้ายเจาะข้างซ้ายอ๋อเนี่ยประเทศพังแล้ว ฟิวเจาะแล้วครับฟิวเจาะแล้ว
โอ้ ไม่รู้จอดละ
One op four remaining.
โอ้ฟิวโดนด้วยนะ
สวยสวย แล้วทำไมฟิลเขาไม่ให้หนูเจาะอะ
เขาคิดว่า เขาคิดว่าน้องเจาะไม่ได้หรือเปล่า
หนูเจาะไม่ได้อะไรอ่ะ
เขาไม่ดูตัวละครหรือเปล่า ฟิวเข้าแล้วฮะ
เธอได้ไหม ทำนึงได้ไหม
แล้วมาทางขวาครับทางซ้ายฟิวไม่มีทางซ้ายฟิวไม่มี
หลงรักใคร
แทนได้นะ
เธอไปหลงรักใคร
ฟิล
ฟิวโซนให้อยู่ฮะ
ลงมา
มาขับ
อุ้ย
น้ำก็ไม่อาบ
Cover the
เอ้า
หนูรู้ว่าเขามาแต่ว่าเขาออกมา
โอ้เก่งเก่ง
Op four neutralized. Mission successful.
พี่ก็คิดว่าไม่มีแล้ว
ใครเขากระดกตูดวะน่ะเมื่อกี้
พี่เทนนะ
<laughs> พี่พี่เดี๋ยวพี่ขอโทษขอโทษ
พี่เทนบอกว่าเขาไอ้นี่ให้อยู่หนูคิดว่าเขาดูให้สองฝั่งเลยอ่ะเขาอยู่ฝั่งเดียว
เขาโซนให้อยู่ แต่เข้ามาแต่เข้ามาทางขวาเออเข้ามาทางขวา
ใช่ เขาดูฝั่งเดียวอะ
พี่เล่นแทชเชอร์ให้พี่เล่นแทชเชอร์ให้
หนูคิดว่าเขาจะมาฝั่งนั้นนะหนูไม่คิดว่าเขาจะปีนโต๊ะมา
ดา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  ดาดาดา
แบบ
ดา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 
อ๋อเขาปิดโต๊ะมาแหละ
ดาดา
ใช่เขาปีนโต๊ะตอนแรกอะหนูคิดว่าเขาจะเดินมาหลังหลังบอมใช่ไหมหนูก็เลยเล็งไปทางนั้นแล้วก็จะไปทางนั้น
ดา ดา
แต่เขามาหลังโต๊ะแล้วเขาก็กระโดดขึ้นมายิงหนู พี่เทนเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ฮะ
พี่เทนเราต้อง เดินชิดกำแพงไว้
เราต้องค่อยๆเดินใช่ใช่เดินชิดกำแพง
เห็นไหมเธอทำได้
คิดว่าห้องเดิม
Use your drone to locate a
หนู
ว่าห้อง
bomb.
ก็คิดว่าห้องเดิม
แต่สปอนที
แต่ว่าไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องล่าง
รู้เธอ
แล้วเราไปที่ดูข้างล่างนะ
เจอคนนี้อีกแล้ว
แต่พูดถึงห้องนู้นน่าจะเล่นยาก
ตัวเองดี
มีทอนนะมีทอน
ชอน แต่หนูขึ้นไปดูข้างบนให้ถ้าข้างบนไม่มีแสดงว่าอยู่ล่าง
ได้ได้
อยู่บนนี่เหรอ
โอ้อยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนเขาน่าจะลงมาโซนข้างล่าง
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
Your drone has located a bomb.
เขาประมาณแกดเจ็ตอยู่ข้างล่าง
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือน
Ten seconds.
เหมือนเดิม
เธอ
Kitchen มี Jackal
Five seconds to go.
ทำไมโดนพี่เทนยังรอดอยู่
ใช่ไหม เจเคนี่คือ Jackal ใช่ไหม
You found a bomb.
<laughs> รอดได้ไงไม่รู้
Make your way to its location and defuse it.
เจ เค นี่คือเอ้ยเขาออกมาแล้วดูดิ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คุณพี่กินข้าวกับอะไรคะทำไมห้าวจัง
อุ้ยเฮ้ยเอ้า
เอ้า พี่เทน
มาเข้ามาตรง เฮ้ยเขาไม่โดนได้ไงอ่ะ
ล็อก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  เขาออกมาปาไงที่เขาออกมาจากไซต์อะเห็นปะ
เอ้าเหรอ
ใช่
โห
เฮ้ยหนูก็เพิ่งรู้ว่าเขาเล่นกันแบบนี้อะ
คุณพี่ กี่ตัว
เราจะได้เจาะไหมเนี่ยพี่เทน
นั่นน่ะสิ
นะ
เขาอยู่ข้างล่าง
แทงอะไรหนูเป็นคนทุบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่คงโคนรอเดี๋ยวพี่เผื่อเขายิง
โลอ๋อวาแครี่โลแล้วเขาบอก
โอ้น้องเก่งมากครับ
มาพี่เทน
ตามพี่นะเดี๋ยวพี่ตามเดี๋ยวพี่ไป ไปฮะ
เราจะโดน กันเราจะโดนเก็บกันหรือไม่ อ่ะ
ไม่โดนหรอก พี่พี่รอดแล้ว
ไปด้วยตัวหายนะมาแล้วครับทุกคน
ไม่มี ไม่มีไอ้นั่นด้วยดิไม่มี
น้องแฮมเก่ง
ตัวหายนะที่จะสร้างความ
เอานะ
แตกตื่นให้ทุกคนมาแล้วฮะ
ไม่ต้องรีบมาไม่ต้องรีบ พี่โยนได้ โอ้ย
อู
โหอยาก้
เขาปาซีโฟสวนมาเลยอะ
ใช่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  เดี๋ยวพี่เอาไปโหนข้างนอกดีกว่า ให้มันระวัง
เอ่อโดรน
เขารอเราเข้าอยู่อะ
one yellow mark สี่หนึ่งตัวอยู่ที่ mark สี่ครับ
มีรูตรงนี้นะ
เอ่อสองตัวเลย mark สี่มีสองตัวมี เอ่อมี สวยสวย
น้องแฮมเอ้ยน้องมิ้วเราฮะ
หนูขออุ้ยหนูไม่ได้เอาอ๋อหนูเอา
อยู่ตรงประตู
smoke มาดีกว่า
เดี๋ยวพี่วางนี่ดีกว่า แต่เขาออกมาเขาชอบทาง
อุ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
หนู plant ได้ไหมหนู plant
มีขับคานนะระวังนะ
หนู plant ได้ไหม
เดี๋ยวพี่พี่แพนให้มาวางวางมา
drop ยังไงอะ
พี่เก่งตัวเองผมกด X ครับกด X
You must recover the defuser. The defuser is now
ไป อุ้ย
ออกควันหมด
secure.
พัน
ควันหมดเกือบเกือบแล้ว
พันหมดแล้วพี่เทน
สยอง
เดี๋ยว
สยองขวัญเลย ตรงนี้มีรูนะตรงนี้มีรูนะ
Op four last operator standing.
โอ้ย มีสติไวมากอะ พี่แพนนะพี่แพนนะ
หนูล็อกหนูล็อก
Fifteen seconds left.
ขอบคุณครับ พี่แพนเสร็จพี่วิ่งออกนะ
ได้ครับ
Ten seconds left. Defuser is online and active.
วิ่งฮะ พี่ดักซ้าย อ่าโอเคดักนั้นแหละเราไฟกันไว้เราไฟกันไว้
มา
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยนั่นพี่เท นสวย
Friendly last operator standing.
พี่เกือบตุยเพราะระเบิดตัวเองเนี่ยแหละ
Op four eliminated.
สวย
Friendly mission
เกือบแล้ว
สวย
successful.
เกือบดูดิ ฝั่งนู้นเขาน่าเขาน่าจะแรงสูงอยู่นะเออเดี๋ยวพี่เพิ่งโดนเพิ่ม
สวยพี่เทนสวย
นี่ขอบคุณครับมาถึง
เย้ เย้อุ้ยเขาเก็บไปสิบอ่ะพี่เทน โคตรเก่ง
อะไรครับ
ฟิวไงฟิว
โอ้สิบ น้องน้องแฮมแฮม